หนึ่งสองสาม
1 2 3เพิ่ม1 2 3เพิ่ม
เดี๋ยวรถขาดรถ เออจะปล่อยดิ
จับโชกเลยเออ
ดึงโชกดิดึงโชกกลางกลางดึงโชก
ดึงโชกดิโชกเออ
หนึ่งสองสาม สองสาม
เย่
คิดว่าแม่งไปได้
พร้อมลงกลางเลยนะเว้ยลงกลางเลย
มันสุดยอดมันสุดยอดอย่าคิด
อย่าคิดดิไม่มีใครไปได้เลย
นี่มัน
มันไม่มีใครไปได้เลย
มาหลายคันแล้ว ดันหน้า
พร้อมพร้อม
หน้าสักไปหน้าเลย ไปอีกหลายคัน
แชะไปหมด
ไปข้างหน้าเลยรถผมไปเลยนะ
ไอ้คนนี้ไม่ต้องช่วยหรอกคนนี้เก่งอยู่
ต่อแขน
ไอ้ต่อของมือ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะดีแล้ว เอาไปไปไป ดึงดิดึง ไป
1 2 3
เดี๋ยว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  แรง
ว้าแฉะหมดเลย
ไม่ไหวแล้ว เอาไม่ไหวไปพักใครที่ยังไม่ดึงมา